นี่น่ารักนะเนี่ย เออดิฉันเจียรพัฒน์จุปากแบบนะคะจากสมุทรสงครามนะคะ ได้การ รับการแนะนำจากนายกปุ้มนะคะ ก็โอเค ตอนนี้ก็ กระโดดข้ามขั้นตอนไปแล้วค่ะ แค่นี้แหละค่ะขอบคุณค่ะ
ที่ได้เข้าไปสู่ในธุรกิจ JoinAndCoin นะคะ สิ่งที่ได้ก็คือนอกจาก ท่านนายกจะนำความรวยมาให้ลูกน้องแล้วนะคะ สิ่งที่ได้ก็คือ การพัฒนาบุคลิกภาพแล้วก็แนวความคิด ก็ณที่นี้ก็ขอขอบคุณนะคะ ท่านนายกแล้วก็ต่อด้วยนะคะ ที่มอบโอกาสนี้ให้นะคะ ขอบคุณค่ะ
เชิญรับการต้อนรับจาก ท่านเรียนและคณะ เอ็ม ซี ค่ะ ท่านถัดมาเลยค่ะ
ชื่อปรดามุสวัสดิ์นะคะ ก็ก่อนหน้านี้เป็นพนักงานห้างนะคะ แล้วก็มีโอกาสได้มาพบกับท่านนายก ท่านนายกเป็นผู้เปิดโอกาสทางธุรกิจให้ เปิดโอกาสทางธุรกิจแล้วก็เปลี่ยนชีวิต เปลี่ยนทางนิสัยทุกอย่าง ถือว่าดีมากๆค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่ทำให้รู้จักธุรกิจนี้ค่ะ
ชื่อพรพัฒน์นะคะถาวรนะคะ ชื่อส้มค่ะ มา มีนายกปุ้มค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะคะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อนิพานาขันทองนะคะ อาชีพค้าขาย มี upline คือคุณสุชาดาหรือเขาแกงค่ะ ที่แนะนำได้เข้ามาสู่โอกาสนี้ และเข้ามาแล้วอบอุ่นมากค่ะ แล้วก็ภาคภูมิใจมากแล้วก็เหนื่อยมาก
เหนื่อยมาก
ไม่ออกเลย
ค่ะ สวัสดีค่ะชื่อปิยดากวางทองนะคะ หรือว่าจะเรียกว่าป่าก็ได้ คือเพิ่งเข้าสู่ธุรกิจนี้ค่ะ ยังไม่ทราบอะไรมาก คนที่แนะนำก็คือน้องชมพู่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เข้าลึกๆก็เคยเป็น
ชื่ออะไรนะ ชื่อพัชราพุทธพรค่ะ
ปีไปเสียง เอ่อใครเป็นผู้แนะนำมาคะ
คุณทิติพงษ์โยธราชค่ะ
วันนี้ก็คือได้ร่วมลงทุนกับธุรกิจอยู่ในหุ้นส่วนเป็นกลุ่มงานอยู่ในหุ้นส่วนธุรกิจจอยคอยหรือยังคะ
เป็นแล้วค่ะ
จองเนาะนานหรือยังคะ
สองปีแล้วค่ะ โอ้โห ใส่เกียร์ถอยหลังมา ปีแล้วค่ะ เริ่มใหม่ค่ะ
วันนี้มาใส่เกียร์เดินหน้ากันนะคะรับการต้อนรับจากท่านพิเศษอย่างเป็นทางการค่ะ
สวัสดีค่ะศิรักษ์เสกนะคะคือมีผู้แนะนำคือเจนิสนะคะคือว่าเขาเป็นแม่ค้าหนูเป็นแม่ค้ามาค่ะก็ได้รับคำแนะนำจากเจนิสมาก็เลยเข้ามาสู่ธุรกิจตรงนี้ ค่ะ ค่ะ ค่ะตอนนี้ทำธุรกิจส่วนตัวค่ะเกี่ยวกับ ได้รับการแนะนำมาจากคุณสุชาดา
น้องหยกฟ้าเนี่ยเพราะมากเลยนะน้องหยกฟ้า และน้องหยกฟ้าเนี่ยมีความรู้สึกแล้วก็มีความคิดเห็นต้องการประสบความสำเร็จในธุรกิจของเราเนี่ยเป็นระยะเวลาเท่าไหร่
กล่าวว่าจะเป็น manager ภายในปลายปีนี้ค่ะ แล้วก็เป็น director ภายในปลายปีหน้า แล้วก็เป็น president ภายใน สามปีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อวริศยาค่ะ อาจารย์เล็ก
ว่ายังไงคะแนะนำมาว่ายังไงคะ
ยังไม่ทราบรายละเอียดได้มาฟังเองนะคะ
มาแบบงงๆเดี๋ยวจะต้องได้เงินแบบงงๆเนี่ยรับรับการต้อนรับจากท่านที่เน้นนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อพิชยาบุญสวัสดิ์ทำอาชีพ ค้าขายค่ะ อาจารย์เล็กแนะนำมา แล้วก็พยายามชวนมา ตอนนี้ยังไม่รู้ยังไม่ทราบอะไรมากค่ะ
เหมือนกันเลย มาแบบงงๆเจอกันเจอกัน
ผมมาวินแสงสุวรรณนะครับสำนักงานองค์การบริหารส่วนตำบลแพงพวยครับ คุณกิติชัยทองพาเป็นผู้แนะนำมาครับ
น้องน้องพี่เนี่ยรู้สึกว่าจะอยู่แค่นักการเมืองหลายท่านมากเลย ไม่เคยคิดเกินฝันมาก่อน วันนี้พี่เนี่ยเข้ามาสู่ธุรกิจแล้วเนี่ยนะคะมองเห็นอะไรบ้างในธุรกิจของเรา ความรวย งั้นลงไปรับความรวยได้เลยค่ะ
สวัสดีครับผมพิชาขันทองครับปัจจุบันทำธุรกิจส่วนตัวค้าขาย ครับผม
เข้าสู่ธุรกิจนี้เนี่ยมองเห็นอะไรบ้างคะ
ก็กำลังจะเริ่มธุรกิจ ต่อจากแฟนครับทำธุรกิจ ครับพิชาขันทองครับ พิชาครับ
ที่ ต้อนรับจากท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับผมสิทธิชัยเอื้ออิทธิพรครับ เออ ที่ในวงการก็ปีครับ ที่คอ เออผมอยากจะบอกว่าผมเป็นคนเดียวนะครับที่มาจากจังหวัดสมุทรสาครเป็นคนมหาชัย นะครับผมเข้ามาวงการนี้ได้เพราะคุณแม่เป็นแนะนำ แล้วผมจะบอกว่าเป้าหมายของผมก็คืออยากจะเปิดศูนย์แบบนี้ในจังหวัดสมุทรสาครและผมอยากนี้ว่ายินดีต้อนรับทุกท่านถ้ามีโอกาสได้ไปที่มหาชัยนะครับจะแวะไปหาผมนะครับ ครับ ครับก่อนอื่นก็ขอ
สวัสดีนะครับ ผมชื่อนะพิจิตรนะครับ
ครับ
นามสกุลสิทธิพัฒน์ ก็เพิ่งจะเริ่มต้นเปลี่ยนขึ้นมาได้
คนนี้ใครเนี่ย
เกือบสองปีแล้วนะครับ
ขอบคุณ
ชื่อและนามสกุลชื่อผมหมายความว่าที่ซึ่งเป็นเลิศนะครับ นามสกุล เกี่ยวข้องกับความสำเร็จครับ ครับ เพราะฉะนั้นตัวผมเองครับ ในชีวิตไม่เคยมีอะไร เลยนะครับมีแต่ได้รับอย่างเดียว ทุกสิ่งทุกอย่าง ต่อไปนี้นะครับ มีพี่หนึ่งคนคือพี่บุญรักษาแนะนำ โอกาส ทางความคิดมรดกทางความคิด ที่จะทำให้เปลี่ยนชีวิตผม ได้ ได้อะไรรู้ไหมครับ ได้เปลี่ยนชีวิตตัวเองให้ได้เป็นผู้ให้มั้งครับ ครับสิ่งที่ผมต้องการก็คือผมอยากได้สิ่งนี้ ครับเพื่อมาทดแทนชีวิต เกิดขึ้นจริง ต่อไปนี้ผมจะเดิน เดินหน้าอย่างเดียวครับ เกียร์ถอยหลังครับ
เพราะว่าพี่เขาจะบอกไว้เลยว่าเขาจะเป็นผู้ให้เพราะว่าเนื่องจากว่าพี่เนี่ยได้รับเป็นนักเรียนเศรษฐศาสตร์อันดับหนึ่งนะคะที่ราชบุรี
วันนี้ เราก่อน